วันนี้จะมาแนะนำลักษณะของการเริ่มต้นขึ้นไม้นะครับ หรือหลาย ๆ คนเรียกว่า take away นะครับ เดี๋ยวมาดูเรื่องของตำแหน่งมือกับตำแหน่งหัวเหล็กนะครับ ว่าควรจะอยู่ในลักษณะไหนนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่เรา set up นะครับ ในช่วงขณะที่เราเริ่มต้นขึ้นไม้ลักษณะนี้นะครับ จุดที่เช็คคือก้านขนานพื้นอย่างนี้นะครับ จะเห็นว่ามือเนี่ยจะอยู่ด้านในนะครับ หัวเหล็กอยู่ด้านนอกนะครับ และรูปของใบเหล็กนะครับ จะเอียงเท่ากับแกนกระดูกสันหลังโดยประมาณนะครับ ไม่เปิดหน้าเหล็กขึ้นอย่างนี้นะครับ หรือไม่คว่ำหน้าเหล็กขึ้นอย่างนี้มากจนเกินไปนะครับ ส่วนเรื่องตำแหน่งของมือนะครับ ระวังนะครับจะมีการเหวี่ยงไม้กอล์ฟขึ้นอย่างนี้นะครับ มือลากออกนอกไกลลำตัวมากอย่างนี้จนเกินไปนะครับ เดี๋ยวให้พี่ๆไปลองเช็คดูนะครับ ตอนจังหวะเริ่มต้นขึ้นไม้หรือ take away นะครับณจุดที่ก้านขนานพื้นอย่างนี้นะครับ มือจะอยู่ด้านในกว่าหัวเหล็กเล็กน้อยแบบนี้นะครับ รูปของใบเหล็กเอียงเท่าแกนกระดูกสันหลังโดยประมาณนะครับ ไม่เปิดหรือไม่คว่ำอย่างนี้มากจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะ ลองไปเช็คตอนจังหวะเริ่มต้นขึ้นไม้หรือ take away กันดูนะครับ จะทำให้ back swing ของพี่ๆดีขึ้นแน่นอนครับ